ครับ มาถึงมาหอดใหม่ๆครับ มีตังบุกมาถึงบ้านเลยมื้อนี้ ตังวันนี้ตังเร็ว ตัง มีตังมีตัง โอ้แสดงว่าคิดหอดแห้ง บุกมาหอดบ้านเลยตังวันนี้ตังเร็ว ตัง ครับ อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ โอ้โหมีตังมื้อนี้บุกมาหอดบ้านเลยมื้อนี้ ครับ พอไปใส่เลยมีตัง นั่งอยู่ซื่อนั่งอยู่ซื่อ ครับ น้องมีตังครับน้องมีตัง ครับคิดหอดลุงหลัดบ่เหรอ ที่2 ทุ่มยังบ่นอนอยู่ ตังวันนี้ตังเร็ว ตังตังมาวันนี้เร็ว มีตังบุกมาหอดห้องเลยครับมื้อนี้ โอ้โหว่าเกิดอีหยังขึ้นมีตังคิดฮอด ไปหลายมื้อ ตังมาทำอะไรลูกฮะ ครับ มาหาลุงรัดหอดห้องครับ ครับ ตังมานี่ตังเร็ว ตัง ตังมานี่ตัง สำรวจอย่างอีกเนาะบัดเนาะ ตัง ตังมานี่ตังเร็ว ลุงรัดห้องกันมาหอดครับ ไปธุระครับ มาหอด ในสักพักหนึ่งน้องมีตังครับ ตามมาหอดห้องเลย ไปละไปละ ตัง ตังวันนี้ตัง ครับ ตังคิดถึงบ่ตัง ฮะ ครับ มันมีตังครับตามมาถึงห้องเลยมื้อนี้
ไปเห็นแม่ค่ะเดี๋ยวนั่งรับ
ครับ มีตังครับมีตังครับ
ฟังแม่
โอ้โห มีตังคิดอะไรอยู่เนี่ย ครับมีตังครับมีตัง
นั่งลง นั่งลง
ครับมีตังครับอยากกินเป๊ปซี่ครับ ครับน้องมีตังครับน้องมีตังบุกมาถึงบ้านเลย จักแม่นที่หาหยังกิน ลุงรัดบ่มีแนวไม่กินดอกตังเอ้ย ครับหมุนหาแล้วครับหมุนหาแล้ว ครับ มาฮอดดึกบ่มีแนวให้อีตังกินเลยครับ ตัง สำรวจสำรวจถือกิน มันเฮ็ดกับข้าวครับ ครับ มีตังครับ ตังกินอะไรลูก มันไม่มีอะไรให้กินเลย ไม่มีอะไรให้กินเลยมีตัง จักเป็นเมื่อยยังหรือกี่เดียครับสำรวจนั่นสำรวจนี่ครับย่างวนไปวนมาจนวิ่นหัวเหรอ ถือห้อยน้ำละ ครับ บ่มีแนวสิกินครับเล่นขวดแล้วครับบัดนี้ เอามีตังเล่นขวดแล้วไปละกลับบ้านแล้ว ครับมานั่งเฝ้าเลยครับ ตังลูกตัง ครับ จะเล่นขวดละเล่นขวดละครับ โอ้โหมาหอดบุกเลยครับบุกบ้านลุงรัฐเลยครับได้ขวดไปละไปละ ไปใส่นอกบ้านนอก ครับผม คลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนครับมีตังมาเยี่ยมถึงบ้านเลยมื้อนี้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ